สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ขอ อนุญาตนะฮะใช้ช่องทางนี้พูดถึงเรื่องฟุตบอลสักนิดนึงนะครับก็เพิ่งปิดฤดูกาลไปเมื่อตอนตี 5ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ ปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขออนุญาตพูด2ทีมแล้วกันเนาะนะฮะทีมอื่นก็ข้อมูลอะไรไม่ค่อยเยอะนะฮะเราจะมีติดตามอยู่แค่ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ <laughs> ปีศาจแดงกับลิเวอร์พูลนะฮะ ปีศาจแดงนะครับ ได้ผู้เล่นตัวใหม่อีก3คนใช่ไหม ก็จะมีผู้รักษาประตูที่จะมาแทน เป็นมือ2แทนดีนเฮนเดอร์สัน แล้วก็แบ็กซ้ายใช่ไหมเดกิลอนใช่ไหม จากสเปอร์ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัย แล้วก็ อะไรอ่ะอัมราบัต อัมราบัตนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็ ทีมชาติโมร็อกโกนะครับ ก็ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับได้ อะไร ไรอันหรือไบรอันกราฟเฟนแบกนะอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะครับก็ทีมชาติฮอลแลนด์ นะครับหรือเนเธอร์แลนด์ ก็มาร่วมทีมนะครับเป็นสามประสาน หลังด้วยนะครับถ้าหลังก็ในทีมชาติจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกองกลางก็มีโคดี้กัปโปเนาะ คืออยากจะบอกว่าบางคนนะฮะ บางคนที่เราได้กราฟเฟนแบกเนี่ย เราลิเวอร์พูลอ่ะบางคนจริงๆเด็กลิเวอร์พูลบางคนก็เหลือเกิน ชอบไปเยาะเย้ยเขาบางทีบางครั้งเด็กผีเขาก็ไม่ได้อะไรหรอก ถูกป่ะ มันก็มีข่าวหมดเอาจริงๆอ่ะปีศาจแดงมันก็มีข่าวกับเยอะนักเตะเยอะในโลกใบนี้ นะครับ ก็ อยากจะพูดถึง สิ่งที่ คิดอยู่ในใจนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไอเอนโดเนี่ย นั่นแหละมันก็เป็นตัวรับที่แต่พอกลับเป็นแบกมาเราได้ดูสถิติ ได้ดูอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับจากดูจากเฮียเต็กบ้างดูจากพี่จอมบ้างนะครับก็ศึกษาหมดนะครับทั้ง NR Sport Radio อะไรเงี้ยวันๆหนูก็ชอบนั่งดูเนี่ยนะฮะแล้วก็โค้ชแอค ก็ พี่แจ็คกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ เอกราชนะครับก็ชอบดูสำหรับข้อมูลบางสิ่งบางอย่างหรือว่าข้อมูลโดยรวมสำหรับ รุ่นพี่ที่เป็นนักข่าวนะฮะหรือเป็นอะไรอินฟลูเอนเซอร์อินเตอร์คอนทอน ช่างมันเถอะเป็นอะไร <laughs> ก็ ขออนุญาตพูดถึง สถานการณ์ของทีมปีศาจแดงกับลิเวอร์พูลตรงนี้หนึ่งนะครับเดี๋ยวแมนยูก็จะ เตะในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเตะเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ คืออยากจะพูดตรงนี้หนึ่งว่า <laughs> คือก็จะมีพี่ๆเชียร์ทีมตรงข้ามที่เรา เคารพนับถือเนี่ยเขาก็จะเอาประเด็นที่ว่าเด็กลิเวอร์พูลนะครับไปเยาะเย้ยเขาเกี่ยวกับเรื่องได้ตัวกราเฟนแบกมา ว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็เข้าใจแหละนะฮะบางคนเอาจริง มันว่าใครไม่ถึงใครนะฮะทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูมันก็จะมีตัวแบบเนี้ยตัวแบบตัวป่วนๆหรือตัวเกรียนอ่ะ เราต้องยอมรับแล้วทำความเข้าใจกับมันตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ถามความรู้สึกส่วนตัวดีใจไหมก็ดีใจนะที่ได้กราเฟนแบกมาก็และอย่างคือมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งที่จะทำให้แดนกลางเราดูแน่นขึ้นนะครับ ก็ทีเนี้ยเรามันเป็นความปวดหัวที่โชคดีของเจอร์เกนคล็อปถ้าสมมติว่า เตียโก้คันตาร่ากลับมา เคอร์ติสโจนกลับมา ฮาวิเอลเลียตสเตฟานไบเซติกอย่างเงี้ยคือมันเป็นการแข่งขันที่หนูเชื่อว่าโค้ชน่าจะยอมปวดหัวนะคือถ้าสมมติมันกลับมาแล้วทีนี้มันมีการแข่งขันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการส่งผลดีต่อทีมนะครับ แต่หนูได้ฟังพี่ๆรุ่นพี่นะท่านหนึ่งที่เรารักและเคารพนะครับผม ที่ปีศาจแดงแหละนะฮะเขาก็จะพูดถึงบอกว่า <laughs> จะต้องบอกก่อนว่าเขา ถ้าเขาเป็นมวยนะมวยเขามีชั้นมีเชิงมากนะครับหลายคนสังเกตหรือเปล่าไม่รู้แต่หนูเนี่ย หนูก็สังเกตแล้วก็หนูก็รู้สึกว่าแกมีชั้นเชิงนะครับออกตัวดี นะครับ คือถามว่าแฟนแมนยูดีใจไหมอ่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูคุณช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าคุณดีใจไหมที่ได้อัมราบัต ดีใจเพราะว่านักเตะมันไม่ยอมไปไหน นะครับมันจะเป็นบาร์เซโลนาทีมอะไรอ่ะฟอเรสหรืออะไรที่ติดต่อไป กาลาตาสลายดูไบ ก็ติดต่อไปนะฮะรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็เคยติดต่อไปที่อยากจะได้ แต่เขาก็ ไม่ไปทีมไหนเลยนอกจากเลือกปีศาจแดง นะครับ คือ ถ้าฟังดีๆนะถ้าฟังดีๆกับ กูรูรุ่นพี่ที่เป็นปีศาจแดงท่านนั้นน่ะถ้าฟังดีๆคุณจะรู้ว่าเขาอ่ะ เหนือ <laughs> อยู่เป็น <laughs> ออกตัวดีนะฮะ ที่เขาบอกว่า <laughs> คือแบบ ถามว่าคนเราดีใจไหมแฟนแมนยูดีใจทุกคนนะครับได้นักเตะคนหนึ่งที่เป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดง อุทิศตัวและวิญญาณเลือดทุกหยดยกให้ปีศาจแดงเราก็ดีใจแหละเหมือนกันนะลิเวอร์พูลอ่ะถ้าได้นักเตะที่แบบเฮ้ยมันเขาเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยแล้วเขา เวลาลงไปเล่นมันก็จะมี passion มีวิธีคิดหรือมีการแบบกระเฮี้ยนกระหือรือในการที่จะแบบทำให้ผลงานมันออกมาดีกับทีม นะครับ คือเขาก็ดีใจแหละนะเขาก็ดีใจแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเขาอยู่เป็นนะครับทางมวยเขาดีหมายความว่าเขาก็จะพูดออกตัวไว้ก่อนเอ๊ะแต่ ค่าตัวมันดูน้อยๆมันดูแปลกๆนะ แล้วเขาก็พูดโยงไปถึงว่า นักเตะบางคนที่เล่นกับทีมชาติเล่นดีบางทีมาเล่นกับสโมสรอาจจะไม่ดีอาทิเช่น นู่นนี่นั่นแฮร์รี่แม็กไวร์ หรือจะเป็น ใครอ่ะไอ ที่เรอัลมาดริดซื้อไปอ่ะไอทัว ที่ไม่ใช่ ที่เคยเล่นนั่นแหละจำไม่ได้ ชิเชริโต้อ่ะแล้วก็อีกคนนึง ที่เคยไปอยู่มาดริดอ่ะจำไม่ได้นะครับน่ะ เขาก็จะพูดออกตัวว่า บางทีบางครั้งเล่นกับ ทีมชาติ เล่นกับ สโมสรมันต่างกันบางทีปังกับทีมชาติแต่กับสโมสรก็มาแป๊กหรือมาไม่ผ่านก็มี <laughs> ถ้าคนเราสังเกตดีๆคุณก็จะรู้ว่าเขาออกตัวอยู่ใน เวลาสมมุตินะ สมมุติถ้ามันเปรี้ยงมันปังขึ้นมาก็เข้าทางตีนเขา เขาก็จะเยาะเย้ยได้ว่านี่ไงนักเตะคนนี้ลิเวอร์พูลเคยติดต่อมาแล้วมันไม่ไปทีมมันไปทีมนี้เป็นไงทุกอย่างอุทิศให้ปีศาจแดงแล้วก็ปังแล้วก็ดีนะครับ แต่ถ้ามันแป๊ก <laughs> เขาก็จะบอกเลยว่าผมเคยพูดแล้วใช่ไหม ว่ามันแปลกๆที่ค่าตัวมันน้อยแล้วนักเตะบางคน ที่เล่นกับทีมชาติดีใช่ว่าจะเล่นกับสโมสรดีนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเขา ทางเขาดีทางเขาดีเขาอยู่เป็น <laughs> ทุกคนสังเกตหรือเปล่าไม่รู้แต่หนูเนี่ยเป็นคนชอบสังเกตนะหนูก็รู้ว่าเฮ้ยทางมวยก็ดี ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันดีนะบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเละ ถ้าอัมราบัตนะโชว์ฟอร์มดีนะครับเขาก็จะออกมา เยาะเย้ยออกจะมาพูดมันได้อยู่แล้วฟุตบอลนะมันเยอะกันไปเยาะกันมาแบบให้มันดูแบบว่ามีกิมมิคดูเฮ้ยแบบแสบๆคันๆน่ารักดีนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะไปเอากันถึงตายนะครับเราไม่ใช่ประธานสโมสรเพราะฉะนั้นเราเป็นแฟนบอลมันก็จะ เป็นการสันทนาการที่แบบว่าเฮ้ยสนุกสนานดีนะฮะเขาล้อเลียนเราบ้างเราล้อเลียนเขาบ้างเขาอำเราบ้างเราอำเขากลับคืน นะครับผมนะฮะ อ่ะ มาพูดถึงเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีการจับฉลาก นะครับ จับฉลาก ยูโรปาลีก นะครับ คือก่อนหน้านี้นะฮะแฟนแมนยูเขาก็ออกมาเยาะเย้ยว่า <laughs> เราจะได้ไปเล่น ที่ไกลๆเดินทางนานๆนะครับ พอจับฉลากออกมาแล้ว เราก็หนักใจ นะ ว่าจะต้องเดินทางไกลนะครับ ทีมที่ มันก็มีทีมตูลูสแล้วก็มีอะไรอีก2ทีมนะครับ ทีมจากประเทศออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับออสเตรีย1ทีมนะฮะ นั่นคือนักเตะลิเวอร์พูลเคยไปเก็บตัวที่นั่นนะฮะหนูเชื่อว่าเจนเขาก็ชอบอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญ อีกทีมหนึ่งมาจากเบลเยียมนะครับเบลเยียมก็อยู่ในยุโรปนะซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากเกาะอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ ไกลมากนะ <laughs> นั่นคืออะไรตูลูสนะครับมาจาก ลีกเอิงนะฝรั่งเศสซึ่ง ฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยเดินข้ามกำแพงแค่เดินไปไม่กี่ก้าวก็ข้ามประเทศได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ขอแสดงความเสียใจกับ เหล่าบรรดากองแช่งที่อยากจะให้เราไป อะไร เคอร์ซิสถานหรือว่า <laughs> ไปประเทศไกลๆนะฮะก็ต้องกลับขอประทานอภัยด้วยนะฮะที่แช่งไม่สำเร็จนะฮะก็ลิเวอร์พูลในรอบแบ่งกลุ่มก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละนะฮะออสเตรีย นะครับเบลเยียมแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับส่วนในรอบลึกๆรอบน็อกเอาท์จะไปเจอใครอะไรยังไงที่ไกลก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ <laughs> ต้องกราบขอโทษด้วยที่ไม่เป็นอย่างที่คุณหวังนะ ไกลสุด <laughs> น่าจะเป็นฝรั่งเศส <laughs> อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับลิเวอร์พูลแมนยูนะฮะจะเตะเดี๋ยวมีการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับว่าเกมรูปแบบน่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับใครน่าจะลงได้เล่นบ้างนะครับก็ต้องบอกตรงว่าหนูก็ไม่ใช่กูรูอะไรหรอกนะหนูเป็นคนที่เป็นตลกที่ชอบดูบอลคนหนึ่งนะครับแล้วก็ดูฟุตบอลมานานแล้ว แล้วก็วอนเถอะนะไอ้คลิปที่หนูลงไปเนี่ยบางทีบางครั้ง แฟนลิเวอร์พูลอาจจะเข้าใจ นะครับว่าเฮ้ยเวลามันเก็บกด เวลาทีมเราที่มันรักเนี่ยแล้วมันตามหลังอยู่เนี่ย แล้วมันกลับมาไม่ใช่กลับมาแค่เสมอแล้วก็ดีใจแล้วแต่แม่งชนะ10ตัวมันกลับมาชนะแล้วทีมที่เราชนะคือทีมนิวคาสเซิลและที่สำคัญคือมันชนะในเซนต์เจมส์ปาร์ค ที่นั่นมันคือนรกของทีมเยือน มันเลยหลุดอารมณ์แบบ ประทุษวาทอะไรออกมาก็แล้วแต่นะครับผมก็บางคนก็จะเข้าคอมเมนต์ว่าได้เต็มๆเลยสิ เล่นไปกี่ล้านล่ะนะฮะ คือไอ้ตรรกะเนี้ย ต้องบอกก่อนมันเป็นตรรกะที่ป่วยๆอย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองไปเทียบคนอื่น นะครับคนที่เขาดูบอลคนที่เขาเชียร์บอลไม่ใช่ว่าคนจะต้องเล่นบอลเสมอไป นะครับ คือถ้าคนรอบตัวหนูจะรู้ดีว่าหนูเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบ ใส่อารมณ์กับการดูบอลหนูถึงไม่ค่อยชอบไลฟ์สดเวลาดูบอลมันจะมีคำประทุษวาทออกมาเป็นคำหยาบคายเนี้ยมันก็สบถออกมาคือการที่เราดูบอลอะไรเงี้ยมันก็จะมีนะครับแต่ว่า มันเป็นตรรกะที่ป่วยว่าเฮ้ยถ้าเขาเชียร์บอลถ้าเขาแบบใส่อารมณ์ในการดูบอลแสดงว่าเขาต้องเล่นเยอะ ไม่จริง ดูตาหนูนะครับแล้วบอกกับตัวเองว่าอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเหมือนคุณเสมอไป นะฮะดูฟุตบอล ดูให้เป็นกีฬาดูให้เป็นการสันทนาการได้ เสพฟุตบอลนะครับเสพกีฬาให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรา ตื่นเช้าขึ้นมาเวลาไปทำงานเรามีเรื่องคุยกับเพื่อน เรามีเรื่องคุยกับคนรอบตัวหรือมีเรื่องคุยกับคนที่ทำงาน มันไม่ใช่ว่าคนที่เชียร์ฟุตบอลจะต้องเล่นฟุตบอลเสมอไป ถ้าไม่อย่างนั้นคนในคัมนู 60,000 คน 70,000 คนก็ต้องเล่นบอลทุกคนสิ ถูกไหม เพราะฉะนั้น เวลาจะพิมพ์อะไรคอมเมนต์อะไรอ่ะฝากหน่อยนะครับฝากนิดนึงว่าเดี๋ยวมันจะมาไหว้สวยเรือกระเช้าทีหลังเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ใจดีเสมอไปนะครับถ้าจะมาแบบ คอมเมนต์ที่มันเกินเลยไปนะครับจากการที่มันควรจะทำ หนูว่าบางครั้งหนูก็ไม่ใช่พิพปูนนะครับหนูก็ ต้องบอกตรงๆก่อนนะครับคือหนูมาเชียร์ฟุตบอลหนูมาดูฟุตบอลเพราะหนูดูแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเรามาพูดเรามาแหย่มาล้อกับทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเฮ้ยมันสนุกดีแล้วก็คิดหาวิธีที่มาอำกันให้มันรู้สึกว่าแสบๆคันๆอะไรก็ว่าไปถูกไหมฮะ ส่วน ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับคนในโซเชียลนะครับแล้วก็ ส่วนแมนยูนะครับที่ได้อัมราบัตมานะครับ ถ้ามันปัง นะครับมันเข้ามาช่วยกองกลางปีศาจแดงทำให้เกมลุกหรือเกมรับหรือทุกๆอย่างมันได้ผลที่มันดีขึ้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้ามันแป๊ก นะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณก็คิดแค่ว่าคุณได้แฟนบอลแมนยูที่พอเตะบอลได้1คนเพิ่ม <laughs> เนาะ <laughs> โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้อาจจะมาบ่ายๆนะเดี๋ยวจะมาพูดวิเคราะห์นะครับให้ฟังว่าเกมการแข่งขันจะเป็นอะไรยังไงความน่าจะเป็นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอเดาสกอร์คืนนี้ก่อนนะครับ เดาแล้วกันนะอย่ามาเรียกว่าฟันธงฟันทึงเลยเดาแหละนะฮะเบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธ เบรนท์ฟอร์ดนะฮะเดี๋ยวนะ เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่9นะครับบอร์นมัธ ท้ายๆของตารางนะครับ เบิร์นลี่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับเบิร์นลี่กับท็อตแนมฮอสเปอร์หนูว่าวันนี้ฮอสเปอร์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่แพ้นะ อาจจะบุกไป3แต้มด้วยสเปอร์ไม่แพ้นะครับ เบรนท์ฟอร์ดกับ เบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธเนี่ย หนูว่ามันเป็นทีมที่แบบช่วงต้นฤดูกาลต่างคนก็อยากได้แต้มนะไม่ลงรายละเอียดไม่ลง detail แล้วกันว่าใคร เตะบ้างลงเล่นอะไรยังไงนะครับลองแบบฟันธงคร่าวๆนะฟันธงคร่าวๆนะครับมีโอกาสออกเสมอได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดกับ บอร์นมัธแต่ถ้าให้มีผู้ชนะหนูให้เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้าน นะครับเบอร์ลี่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์หนูคิดว่าสเปอร์น่าจะชนะ นะครับ เชลซีกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับก็ อันนี้บอกเลยว่า <laughs> หนูว่าบ้านเชลซีก็จริงแต่ว่าหนูว่าไม่น่าจะง่าย แล้วความรู้สึกหนูนะ ไม่น่าจะง่ายหมายความว่าไม่น่าจะกินไม่น่าจะกินนอตติงแฮมฟอเรสต์ง่าย ก็ต้องดูนะครับ ดูที่ว่าเอนโตมัน hot ไหม นะครับ ก็เหมือนครั้งที่แล้วที่หนูฟันธงเรื่องแมนซีอ่ะหนูบอกแล้วว่าแมนซีไม่ได้ชนะขาด แล้วก็ไม่ขาดจริงเห็นไหม นอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้น่าจะสร้างความปวดร้าวให้กับเชลซีได้นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับฟูลแลมไม่น่ามีปัญหาในบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะมีเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่อยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะส่วนไบรตันกับนิวคาสเซิล หนูยังเชื่อว่าไบรตันจะมีดีกว่านิวคาสเซิลนะครับ โอเค นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อัมราบัตนะครับถ้ามันปังมันดังมันเปรี้ยงก็ยินดีด้วยแต่ถ้ามันแป๊ก มันจืดมันชืดหรือ มันอะไรนู่นนี่นั่นก็คิดซะว่า เราได้แฟนบอลแมนยูที่พอเตะบอลเป็นมาอยู่ในทีม1คน บาย